ครับวิธีการอัด เปลี่ยนลูกปืนของ เดี๋ยวนะครับ นิสสันมาร์ชนะครับ เดี๋ยวครับอัดลูกปืน ต้องมีนะแท่นอัดตัวนี้ครับ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะสำหรับ รถนิสสันมาร์ชที่เสียงมันดังนะครับ ดังการเดินทางที่ล้อได้ออกข้างนอกเลยนะใส่เลยอันนี้ของลูกปืนเก่ามันเสียคลอนหมดแล้ว เราก็ออกก็ใส่ลูกปืนใหม่เข้าไป จะใส่ตัวล็อกเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ แบบนิสสันมาร์ชนะครับมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ แล้วก็จะกินเบรก นะครับ วิธีการดูนะครับพอขึ้นรถแล้วเราโยกเนี้ยโยกล้อ มันก็จะแกรกแกรกแกรกอย่างนี้นะครับแต่นี้ฝั่งนี้ไม่เสียเสียฝั่งนู้น โอเคนะครับหลังจากเปลี่ยนลูกปืนล้อนิสสันมาร์ชนะครับที่มันก๊อกแก๊กแล้วมันดังนะครับเดี๋ยวทดลองขับ จากอู่เฮลคาร์24นะครับ ปัดน้ำฝนเลยที่กระจกมันมัว โอเคนะครับไปได้แล้ว โอเคนะครับเสียงหายแล้วครับ work ครับ โอเคครับ